ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอังคารที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับหลังจากลุ้นหวยแล้วก็ต้องมาลุ้นบอลกันต่อนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับมีฝากกันสามคู่ครับคู่แรกครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเลกที่สองระหว่างทางด้านของอินเตอร์มิลานกับ เอ ซี มิลานนะครับคู่นี้เนี่ยดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานนะครับ เอ ซี มิลานจะยอมหรือไม่ครับคู่สองครับเลกที่สองเหมือนกันนะครับเป็นทางด้านของศึกเพลย์ออฟเลื่อนชั้นระหว่างลูตันทาวน์กับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่คู่สุดท้ายเนี่ยหยิบยกกันขึ้นมาเป็นทางด้านของนอร์เวย์ดิวิชั่นหนึ่งครับทรอมโซ่วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโบโด กลิมท์นะครับไปสรุปผลงานที่ผ่านมากันก่อนครับสำหรับเมื่อคืนที่ให้ไว้นะครับ วี ไอ พี ของเราครับคู่แรกครับเลสเตอร์กับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับคู่นี้เนี่ยทีแรกเนี่ยให้รองที่เลสเตอร์นะครับในหน้าช่องของเราไปนะครับสำหรับทางด้านของ วี ไอ พี นะครับของเราเนี่ยเหลาร้อยหลาจัดไปกับทางด้านของลิเวอร์ครับเพราะว่าทางด้านของราคานะครับมีผล มาเล็กน้อยนะครับทำให้ต่อลิเวอร์ในบินนี้นะครับก็จังหนับรับตังกันเป็นแบบเต็มๆครับสำหรับทางด้านของพี่ๆ วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับสำหรับทางด้านของสเต็ปของเรานะครับสเต็ปของเราเข้าหนึ่งบินนะครับเป็นทางด้านของสเต็ปสามคู่นะครับมีเอมโปลีเรียวเบติสแล้วก็ทางด้านของแชมร็อกโรเวอร์นะครับในสกอร์สูงนะครับคู่นี้ก็สเต็ปบินนี้ก็เข้ากันแบบเต็มๆแล้วครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับร่วมสนับสนุนช่องทางธรรมชาติของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้มีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับอินเตอร์มิลานกับ เอ ซี มิลานวันนี้นะครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับอิตาลีแน่ๆเข้าไปสู่รอบต่อไปนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านของอินเตอร์แหละครับชนะมา สองศูนย์ ในเลกแรกนะครับก่อนหน้านั้นเป็นอินเตอร์ชนะมาสองนัดติดนะครับอินเตอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ อินเตอร์ชนะ สามศูนย์ นะครับในบ้านในรังเดียวกันนี่แหละครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับอินเตอร์ดูดีกว่านะครับชนะมาสองนัดติดนัดล่าสุดในลีกเนี่ยชนะซัสโซโลมา สี่สอง ก่อนหน้านั้นชนะเอซีมิลานครับที่เหลือเนี่ยชนะโรม่านะครับชนะเวโรนาชนะลาซิโอชนะยูเว่ครับถือว่าฟอร์มดูดีทีเดียวนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานทางด้านของเอซีมิลานครับวันนี้มาในฐานะทีมเยือนนะครับ นัดล่าสุดไปเยือนสเปเซียครับแพ้มา สองศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้อินเตอร์นี่แหละครับที่เหลือเนี่ยชนะลาซิโอได้นะครับเสมอกับเคโมเนเซ่ครับเสมอโรม่าเสมอเลสอ่าแล้วก็ชนะทางด้านของเลเช่ครับสองประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มค่อนข้างที่จะฝืดไปหน่อยนะครับในช่วงหลังเนี่ยหกนัดยิงได้แค่หกประตูนะครับเฉลี่ย นัดละหนึ่งประตูเท่านั้นนะครับวันนี้มาในฐานะทีมเยือนอีกหนึ่งครั้งนะครับนัดล่าสุดก็ต้องไปเยือนสเปเซียยังมีทางด้านของการเดินทางอยู่นะครับที่เป็นอุปสรรคของ เอซี มิลานที่ไปเยือนนัดที่แล้วนัดนี้กลับมาเล่นในรังเหย้าของทั้งคู่นะครับเปอร์เซ็นต์การชนะครับทางด้านของอินเตอร์มิลานนะครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าใกล้เคียงกับ เอซี มิลานนะครับ เอซี มิลานอยู่ที่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยที่ค่าเฉลี่ย odds เนี่ยทางด้านของอินเตอร์มิลานครับอยู่ที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับทางด้านของ เอซี มิลานอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า นะครับการเสมอกันเนี่ยทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม เท่านะครับมุมมองที่จะเสมอเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับทางด้านของผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยไม่มีทางด้านของสครินแนนะครับแล้วก็คอริอารอเช็คความฟิตนะครับ เอซี มิลานครับขาดทางด้านของเบนนัสเซอร์ตัวหลักไปนะครับกองกลางตัวหลักไปรูปแบบการจัดทัพมาในวันนี้ครับอินเตอร์มิลานครับหลังจากที่ปรับมาใช้ สามห้าสอง เนี่ยทำเกมแล้วก็โอ้โห ฟอร์มเนี่ยสุดโหดเลยนะครับสามห้าสองผู้รักษาประตูเป็นโอนาน่านะครับหลังสามตัวมีดาเมียนอาเชบี้นะครับแล้วก็บาสโตนี่ครับที่ฟอร์มร้อนแรงมากครับในช่วงนี้กลางห้าตัวนะครับถ้าไม่รวมฟูลแบ็กนะครับรวมฟูลแบ็กเป็นห้าตัวนะครับขอโทษทีนะครับทางด้านซ้ายเป็นดิมาโก้ทางด้านขวาเป็นดัมฟิสนะครับกลางสามตัวครับมีมาคิตยานครับช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะครับฮานาโคกูนะครับรวมถึงทางด้านของบาเบล่านะครับบาเลล่านะครับที่กระชากลากเลื้อยได้อย่างต่อเนื่องครับในช่วงนี้หน้าคู่ครับวันนี้ใช้อีดินเชโก้ยืนคู่กับมาร์ติเนสนะครับเลาตาโลนะครับทางด้านของ เอซี มิลานครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับยังใช้ชุดเดิมอยู่นะครับใน ชุดนี้เนี่ยแพ้มาในนัดที่แล้วนะครับหลังสี่ตัวครับมีโทโมลี่ครับซิมอนเคลียร์นะครับแฮนอาทีโอเฮอร์นันเดสนะครับทางด้านขวาเนี่ยเป็นทางด้านของ คาราเบรียนะครับ คู่กลางนะครับใช้ทางด้านของโทนาลีนะครับยืนคู่กับครูนิกนะครับในกลางรับ กองกลางทำเกมรุกรวมถึงทางด้านของเพลย์เมเกอร์ครับวันนี้ใช้อเล็กซิสนะครับดีอาร์ส แล้วก็ทางด้านของเลอาอยู่ทางด้านซ้ายนะครับหน้าเป้าเป็นชีรูนะครับน่าสนใจทีเดียวครับสำหรับทางด้านของ เอซี มิลานในช่วงนี้เนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยเข้าฝักนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เปิดราคามาเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับต่อมาที่ราคาครึ่งลูกน้ำเต็มราคาเนี่ยไหลลงนะครับเหลือราคาปปน้ำขาวนะครับถือว่าเป็นทางด้านของทีมที่เป็นรองครับถ้าในแฮนดิแคปนี้นะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำขาวสูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำเต็มนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับอินเตอร์มิลานถือว่าได้เปรียบมาเลยครับชนะในนัดแรกมาทางด้านของ เอซี มิลานนะครับฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้แล้วก็ต้องเดินทางด้วยครับนัดที่แล้วไปเยือนมานะครับนัดนี้กลับมาเล่นเป็นทีมเยือนก็จริงครับแต่เล่นในบ้านของตัวเองนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับน่าจะเป็นอินเตอร์ครับที่สามารถผ่านเข้ารอบไปได้นะครับแต่สกอร์ในนัดนี้เนี่ยอินเตอร์ไม่น่าจะแพ้นะครับ เอซี มิลานทำเกมรุกเข้าใส่แน่นอนครับทำเกมบุกเข้าใส่แน่นอนเปิดเกมแน่นอนครับในคู่นี้เพราะฉะนั้นสกอร์สูงครับทดกันไว้ก่อนหนึ่งมุมนะครับคู่นี้ครับมองว่า อินเตอร์ มิลานในบ้านครับน่าจะเก็บได้นะครับในนัดนี้เพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อินเตอร์ มิลานครับราคาครึ่งลูกครับจังหนับรับตังกันในคู่นี้ครับไปต่อกันที่คู่สองครับเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เตะกันในนัดที่สองทางด้านของลูตันทาวน์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของซันเดอร์แลนด์นะครับในศึกเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับในเลกที่สองนัดแรกเนี่ยซันเดอร์แลนด์ชนะมาในบ้านครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้มาเล่นในบ้านของลูตันตีสองตรงครับคู่นี้ผลงานล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับชนะได้ในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งนะครับสนุกทีเดียวในนัดนั้นก่อนหน้านั้นเสมอกันมาสามนัดติดนะครับสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งมีสกอร์ทุกนัดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับชนะมาล่าสุดนะครับก่อนหน้านั้นฟอร์มดีครับไม่มีแพ้เลยครับสิบนัดหลังนะครับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ลูตันบ้างนะครับนัดล่าสุดเกมเยือนนะครับก็แพ้ไปนะครับในเลกแรกสองประตูต่อหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็เป็นทางด้านของลูตันนะครับไม่แพ้มาติดกันหลายนัดเช่นกันนะครับนัดนี้ก็ต้องมาวัดกันนะครับว่าใครจะได้เลื่อนชั้นขึ้นมาที่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับสื่อต่างประเทศครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะออกมาเนี่ยลูตันอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าสูงทีเดียวทางด้านของซันเดอร์แลนด์ครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของลูตันครับราคา odds อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับราคา odds ซันเดอร์แลนด์อยู่ที่ สามจุดแปด นะครับไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของลูตันครับเปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกครับก่อนที่จะไหลลงมาเหลือราคาปปนะครับทางด้านของลูตันเล่นในบ้านเหนียวแน่นนะครับทำเกมรุกเกมบุกค่อนข้างจะดุดันทีเดียวนะครับแต่ราคาครับเอ็นเอียงมาทางด้านของซันเดอร์แลนด์ซันเดอร์แลนด์เสมอนะครับเลื่อนชั้นทันทีนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะฉลองหรือไม่นะครับทางด้านของลูตันวันนี้เปิดเกมแน่นอนนะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับโหมบุกเข้าใส่แน่นอนกดดันซันเดอร์แลนด์แน่นอนนะครับลูตันจบมาอันดับสามนะครับซันเดอร์แลนด์จบมาอันดับหกนะครับวันนี้ต้องมาวัดกันในนัดสุดท้ายนะครับถ้าจบ สองหนึ่ง ต่อเวลานะครับสกอร์สูงที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำขาวถือว่าคู่นี้เนี่ยเลขที่สองนะครับระวังตัวพิเศษแน่นอนครับสำหรับทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับลูตันบุกเข้าใส่แน่นอนนะครับรอจังหวะรอโอกาสนะครับชนะลูกเดียวไม่พอนะครับต้องชนะสองลูกนะครับนัดนี้นี่โหมบุกเข้าใส่แต่ทางด้านของซันเดอร์แลนด์นะครับก็มีโต้มีเถียงถ้าซันเดอร์แลนด์ตั้งรับได้นะครับสวนกลับมีประตูเนี่ยบันเทิงนะครับสำหรับลูตันอุตสาห์จบอันดับสามนะครับคะแนนเนี่ยสูงถึงแปดสิบคะแนนด้วยซ้ำนะครับนัดนี้ไม่น่าจะยอมเลยครับลูตันในบ้านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับลูตันบุกอัดเข้าใส่แน่นอนครับลุ้นกันไปที่ลูตันครับราคาครึ่งลูกหรือราคาปปครับให้ต่อที่ลูตันครับในคู่นี้ครับจังหนับรับสั่งกันไปในคู่สองครับไปต่อกันที่คู่ที่สามนะครับหยิบยกกันขึ้นมาในค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของศึกนอร์เวย์นะครับลีกหนึ่งอ่าลีกวันนะครับเป็นทางด้านของทรอมโซ่ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโบโด กลิมท์นะครับห้าทุ่มตรงวันนี้นะครับทางด้านของลีกนอร์เวย์ก็เพิ่งเตะกันมานะครับเจอกันมา สามครั้งหลังโบโดกลิมชนะได้หนึ่งครับแต่นัดล่าสุดนะครับทรอมโซ่ครับชนะได้ในบ้านด้วยนะครับสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับสามนัดหลังเนี่ยผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทรอมโซ่เพิ่งบุกไปเยือนฮามคามนะครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่งฮามคามโดนใบแดงด้วยนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับออสไปนะครับ หนึ่งศูนย์ ในบ้านด้วยนะครับไปเยือนสตอมโกเซตชนะได้ หนึ่งศูนย์ ยิงน้อยนะครับแต่ก็เก็บผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีสำหรับทางด้านของทอมโซอาศัยเหนียวแน่นนะครับแล้วก็ลูกผีจับยัดแหละครับทางด้านของโบโดกลิมบ้างนะครับทีมยักษ์ใหญ่ในนอร์เวย์นี้นะครับชนะมาสามนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดชนะทีมใหญ่เหมือนกันนะครับอย่างโรเซนบอกเนี่ยชนะไปสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นชนะลิวสตอมในเกมเยือนครับสองประตูต่อหนึ่งชนะออสครับ สองศูนย์ นะครับเสมอบลานไปนะครับ สองสอง ที่แพ้เนี่ยไปเยือนลิวสตอมนะครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ในบอลถ้วยนะครับฤดูกาลนี้ทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับทางด้านของโบโดกลิมอาจจะมีผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็ยังเป็นทีมเต็งครับที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะนะครับของทั้งคู่เนี่ยตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วทางด้านของโบโดกลิมอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอกาสชนะทางด้านของทรอมโซ่นะครับถึงแม้ว่าจะเล่นในบ้านนะครับโอกาสชนะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาออสครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างทรอมโซ่อยู่ที่ ห้าจุดสองห้า เลยครับเป็นรองอย่างมากนะครับทางด้านของโบโดกลิมอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับบอลต่อชัดๆเลยนะครับรถผ้าป่าก็น่าจะมาวันนี้แหละครับตารางคะแนนครับโบโดกลิมอยู่อันดับหนึ่งจ่าฝูงครับแข่งไปเจ็ดนัดมีสิบเก้าคะแนนนะครับทิ้งห่างลิวสตอมอันดับสองอยู่เจ็ดคะแนนเลยนะครับทางด้านของทรอมโซ่ครับฤดูกาลนี้ก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับขึ้นมาเกาะกลุ่มหัวตารางนะครับแข่งไปหกนัดเองนะครับมีสิบเอ็ดคะแนนนะครับคะแนนเนี่ยเท่ากันถึงสี่ทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นไวกิ้งครับบลานนะครับสตาร์เบกครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของโบโดกลิมนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนนะครับแต่ก็ฟอร์มเหนือกว่าครับทีมเหนือกว่าต่อมาที่ราคาครึ่งควบลูกราคาแฮนดิแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวนะครับครึ่งควบลูกล่อตาล่อใจรถผ้าป่าแน่นอนนะครับทอมโซ่ครับเป็นรองราคาน้ำอยู่ที่ราคาน้ำเต็มนะครับโบโดกลิมน้ำเกือบน้ำลบสิบนะครับสกอร์สูงคู่นี้อยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามน้ำลบสิบนะครับสกอร์ต่ำอยู่ที่น้ำเต็มนะครับสำหรับราคาลดหลั่นลงมานะครับสองลูกครึ่งเนี่ยน้ำอยู่ที่บวกสิบครับสกอร์สูงครึ่งแรกหนึ่งลูกเต็มน้ำบวกสิบเช่นกันนะครับคู่นี้เราเราเรามองว่าครับมีประตูแน่นอนนะครับลุ้นกันไปที่สกอร์สูงจะดูดีกว่านะครับสองลูกครึ่งควบสามนะครับทอมโซ่มาสัก หนึ่งถึงสอง เม็ดนะครับโบโดกิมมาสัก หนึ่งถึงสอง เม็ดไม่น่าจะเสียหายอะไรในค่ำคืนนี้ครับลุ้นกันที่เม็ดที่สามเลยนะครับสองลูกครึ่งน้ำบวกสิบราคานี้ก็ยังสวยอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขอเสี่ยงไปที่สูงโบโดกลิมนะครับแต่ถ้าจะเลือกให้ชอบเนี่ยสำหรับแฮนดิแคปครึ่งควบลูกเนี่ยทอมโซ่เล่นในบ้านถือว่าดีทีเดียวนะครับแต่เจอทีมยักษ์ใหญ่อย่างโบโดกลิมเนี่ยเป็นทีมผูกขาดอีกทีมหนึ่งนะครับในลีกนี้เพราะฉะนั้นยังชอบไปที่ทีมเยือนนะครับราคาครึ่งควบลูกนะครับสำหรับคู่นี้ถ้าจะจังหนับรับตังก็ชี้ไปที่สกอร์สูงครับ ราคาสองลูกครึ่งครับสูงรับตังครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยสามคู่วันนี้นะครับไปทบทวนกันอีกทีนึงนะครับก่อนที่จะลากันนะครับคู่แรกครับอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอินเตอร์มิลานครับฟอร์มดีมากนะครับในช่วงนี้นัดที่สองถือว่าได้เปรียบมาชนะมาในนัดแรกด้วยนะครับ เอซี มิลานหลังชนฝานะครับหลังจากที่นัดล่าสุดเนี่ยไปยืนให้แฟนบอลด่ามานะครับนัดนี้ก็ต้องมาดูครับว่าจะทำตัวกันยังไงนะครับในการลงเล่นศึกมิลานดาร์บี้ด้วยครับไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับอินเตอร์อินเตอร์ตั้งรับแน่นอนครับตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับแน่นอนทางด้านของ เอซี มิลานเนี่ยวิ่งโหมบุกเข้าใส่แน่นอนครับเพื่อที่จะให้ได้สองลูกก่อนนะครับลูกที่สามไปวัดกันที่การต่อเวลาแต่ยังชอบทางด้านของอินเตอร์มิลานอยู่ครับน่าจะชนะขาดได้ในช่วงหลังนี้ เอซี มิลานฟอร์มไม่ดีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อินเตอร์มิลานนะครับราคาครึ่งลูกนะครับหรือราคาปปนะครับคู่สองลูตันทาวน์กับซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์ชนะมาในนัดแรกนะครับถือว่าได้เปรียบนะครับมาเยือนในนัดนี้เสมอเลื่อนชั้นทันทีนะครับสำหรับทางด้านของซันเดอร์แลนด์ลูตันไม่มีทางเลือกครับต้องบุกเข้าใส่อย่างเดียวเลยนะครับทั้งลูกโยนลูกครอสที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของลูตันนะครับวันนี้น่าจะได้นำมาใช้นะครับราคาครึ่งลูกไหลลงมาเหลือราคาปปนะครับแฮนดิแคปเอ็นเอียงไปทางด้านของทีมเยือนก็จริงนะครับแต่เชื่อว่าทางด้านของลูตันวันนี้ไม่มียอมแน่นอนครับชนะเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ลูตันทาวน์ครับราคาปปหรือราคาครึ่งลูกครับคู่สุดท้ายนะครับทรอมโซ่กับโบโดกลิมนะครับคู่นี้เนี่ยเพิ่งเปิดฤดูกาลมาไม่กี่นัดนะครับทางด้านของโบโดกลิมขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงมาเยือนทอมโซ่นัดนี้นะครับทอมโซ่ช่วงหลังในฤดูกาลนี้ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีครับแต่ก็ยังมีผิดพลาดให้เห็นสำหรับคู่นี้แนะนำให้อยู่ทางด้านของสกอร์สูงดีกว่านะครับสองลูกครึ่งครับน้ำก็ยังสวยอยู่นะครับน้ำบวกสิบกว่าๆนะครับให้อยู่สกอร์สูงนะครับในคู่นี้ครับราคาสองลูกครึ่งครับจังนำรับตังกันทั้งหมดสามคู่ครับในค่ำคืนนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลานะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งอย่างนะครับสำหรับท่านนักลงทุนนะครับที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือว่าจะสนับสนุนช่องทางของเราทางธรรมชาตินะครับสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเช่นเคยพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ